บันซึงเย้สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเราสามชาติัพบวันนี้ก็ว่างๆกันมาโคเวอร์เพลงให้ฟังกันนะครับเพลงลาดานะครับก็ฮิตติดหูหลายคนชอบนะโดยเฉพาะนิติศาสต์นะครับอ่านิติศาสต์ชอบลาดากันวันนี้จะมาโคเวอร์ในรูปแบบไหนทำยังไงความหมายยังไงต้องไปฟังกันนะครับอ่ะสามส จะทำเป็นสัตว์ว่าถ้าเป็นสังคังที่ใครมันนอท่าที่มีลางไหมจยากจะรักษาให้ดีเปิษสัตว์ก็ตอบกลับมาว่างินเอาขวดนี้ครับไปใช้ใช้แล้วจะดีใจได้คงต้องใช้ทีทีแกเอามาแล้วกางของเมราะวาใส่ตาได้ต้องวางคาหรือมีปัญหาหนักหนาเชื่อดที่เกิดอยู่ในโรงพยาบาลแงเอามาแล้วกางของเพราะวาใส่ตาได้ต้องวางค่าหรือมีปัญหาหนักหนาเชื่อรด้ที่เกิดอยู่ในโรงพยาบาลออกิซิ ต้องใช้สีมารุจเป็นกาเลือเกี่กระท้าของกังฟูขันตามมือและเท้า็นชกศร้าจนรีช่าก่อนที่จะลามไปใหญ่แกเอามาแล้วทางกไม่ใช้ทางใจต้องวางค่าหรือจะมีปัญหานั้น เชื่อราีเกิดอยู่ในโรงบาลต้องใช้สีมาโลชันต้องใช้สีมาโลชันจาผยมูนับครับก็คงอะโดนใจหลายๆคนนะครับ เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่คลิปเพลงหน้านะครับติดตามนะครับสามชาบล้อบายบายบันจึง